สวัสดีครับน้องๆในบทเรียนนี้นะครับพี่ดิฟจะมาพูดถึงกลุ่มของธาตุในตารางธาตุนะเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อ่ะมาดูกันนะกลุ่มของธาตุในตารางธาตุ เขาบอกว่าธาตุเนี่ยสามารถแบ่งเป็นกลุ่มตามคุณสมบัตินะได้สามกลุ่มใหญ่ๆ นั่นก็คือกลุ่มแรกธาตุกลุ่มโลหะหรือเมทัล นะธาตุกลุ่มโลหะเนี่ยจะเป็นธาตุที่นำไฟฟ้าและนำความร้อนนะครับ โดย ปกติแล้วธาตุกลุ่มโลหะเนี่ยสถานะจะเป็นของแข็งนะครับของแข็งที่อุณหภูมิห้อง ถ้าเขากล่าวว่าที่อุณหภูมิห้องเมื่อไหร่เนี่ยให้น้องนึกว่ามันคือ ที่ยี่สิบสาม อ่ะที่ยี่สิบห้าองศาเซลเซียสนะถ้าเขาพูดว่าที่อุณหภูมิห้องเมื่อไหร่ให้น้องนึกว่าเป็นอุณหภูมิ ยี่สิบห้าองศาเซลเซียส และ มีเพียงปรอทเพียงธาตุเดียวเท่านั้น ที่เป็นโลหะ ที่มีสถานะเป็นของเหลว ในอุณหภูมิห้อง นะครับโลหะโดยปกติเป็นของแข็งนะที่อุณหภูมิห้องมีแค่ปรอทเท่านั้นที่เป็นของเหลว แล้วคุณสมบัติของโลหะมีอะไรบ้าง คุณสมบัติของโลหะนะ โลหะข้อที่หนึ่งเลยมีจุดเดือดและจุดหลอมเหลวสูง เนื่องจากแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอะตอมแข็งแรงมาก สอง โลหะสามารถตีเป็นแผ่นบางๆหรือดึงเป็นเส้นลวดได้ หรือเรียกง่ายๆว่ามีความเหนียวเอาง่ายๆถ้าเอาอะไรมาทุบ ไม่แตกแค่เปลี่ยนรูปร่างนะเห็นสังเกต ตีเป็นแผ่น ดึงเป็นเส้นนะแค่เปลี่ยนรูปร่างไม่แตกนะครับ สาม โลหะนำไฟฟ้าและนำความร้อนได้ โอเคไหม และสี่ โลหะจะมีทั้งที่มีความหนาแน่นต่ำ เช่นแมกนีเซียมอลูมิเนียมโซเดียมลิเธียมและความหนาแน่นสูงเช่นกลุ่มเหล็กปรอทสังกะสีโครเมียมเงินแล้วก็ทองคำ ครับ กลุ่มที่สองกลุ่มถัดมาธาตุกึ่งโลหะนะกึ่งโลหะหรือเมทัลลอยนะเมทัลลอย เป็นธาตุที่นำไฟฟ้าได้ไม่ดี ที่อุณหภูมิห้องคืออุณหภูมิห้องปกติ นำได้ไม่ดีแต่ จะนำได้ดีขึ้นเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น นะครับ แน่นอนสังเกตอุณหภูมิห้องไม่ดีแต่อุณหภูมิสูงขึ้นดีเพราะฉะนั้นคุณสมบัติมันเลยก้ำกึ่งนะชื่อมันก็เลยเป็นกึ่งอะไรกึ่งโลหะ นะครับ หลักๆมีหกชนิดนะอันแรกโบรอน ซิลิคอน เจอร์เมเนียม สารหนู ปรวง และก็เทลูเรียม ถัดมากลุ่มที่สามคือกลุ่มอะโลหะหรือ non metal นะครับอะโลหะโดยปกติแล้วไม่นำไฟฟ้า แต่มีตัวหนึ่งที่นำนะก็คือ คาร์บอนกลุ่มแกไฟต์ นะเด็กๆเราจะเรียนแกไฟต์ก็คือไส้ดินสอนะอันนี้นำไฟฟ้านะครับรวมถึงกลุ่มฟอสฟอรัสดำนะฟอสฟอรัสดำอ่ะทีนี้เขาบอกว่าเมื่อพิจารณาตำแหน่งของธาตุในตารางธาตุแล้วสารที่มีสถานะทั้งของแข็งของเหลวและแก๊สที่อุณหภูมิห้อง ถ้า เขาถามว่า ธาตุหมู่ใดที่มีสถานะครบทั้งของแข็งของเหลวและแก๊สที่อุณหภูมิห้อง คำตอบคือหมู่อะไรเอ่ยเดาไหม คำตอบคือหมู่เจ็ด อ่า หมู่เจ็ดเป็นหมู่เดียวที่มีสถานะครบทั้งสามสถานะนะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นแก๊สแน่นอนนะอะโลหะส่วนใหญ่จะเป็นแก๊ส ตัวอย่างอะโลหะที่เป็นของแข็งเช่น คาร์บอนกำมะถันและฟอสฟอรัส ส่วน มันมีอะโลหะหนึ่งตัวเท่านั้นที่เป็นของเหลวที่อุณหภูมิห้องเมื่อกี้เราเรียนกันว่าของแข็งนะอ่าเราเรียนกันว่าโลหะที่เป็นของเหลวมีตัวเดียวนั่นคือปรอทนะส่วนอะโลหะตัวเดียวที่เป็นของเหลว นั่นคือ ต้องเป็นหมู่เจ็ดถูกไหมคำตอบคือโบรมีนนะครับตัวนี้นะ ข้อสอบเคยออกเหมือนกันนะปรอทกับโบรมีนนะสองตัวนี้เป็นของเหลวที่อุณหภูมิห้องนะ ในหนึ่งร้อยสิบแปดตัวมีแค่สองตัวเท่านั้นนะที่เป็นของเหลว ถัดมา คุณสมบัติของอะโลหะ คุณสมบัติของอะโลหะข้อที่หนึ่งไม่นำไฟฟ้า ยกเว้นแกไฟเนาะอย่าลืมมีข้อยกเว้นข้อหนึ่ง สอง อะโลหะส่วนใหญ่มีจุดเดือดจุดหลอมเหลวต่ำแน่นอนยกเว้นกลุ่มคาร์บอนนะคาร์บอนที่ว่าเนี่ยมันจะมีประกอบไปด้วย เพชร นะ แกรไฟต์สองตัวหลักนะเพชรกับแกรไฟต์ทั้งคู่เป็นคาร์บอนเนาะ แต่จุดต่างระหว่างเพชรกับแกรไฟต์ก็คือแกรไฟต์นำไฟฟ้านะครับ สาม อะโลหะนำความร้อนไม่ดี สี่มีความหนาแน่นต่ำและก็ห้าเมื่อถูกทุบจะแตกนะครับไม่เหนียวนะจะแตก ถัดมานะ เขาบอกว่าถ้ามีการแบ่งกลุ่มของตารางธาตุโดยการจัดเรียงอิเล็กตรอนในออร์บิทัลแบบ เอส พี ดี เอฟ ถ้าจัดเรียงแล้วลงท้ายด้วยตัว S นะ ถ้าหนูจัดเรียงแบบพลังงานย่อยหรือแบบย่อแล้วลงท้ายด้วยตัว S หนูสามารถตอบได้ว่ามันต้องเป็นไม่หมู่หนึ่งก็หมู่สอง นะ ถ้าลงรายละเอียดก็คือ เอส หนึ่ง เป็นหมู่หนึ่ง เอส สอง เป็นหมู่สอง ถัดมา ถ้าลงท้ายด้วยตัว P มันคือหมู่สิบสามหรือถึงหมู่สิบแปด นะ หมู่สิบสามถึงหมู่สิบแปด ก็คือหมู่สามถึงหมู่แปดนั่นแหละ ก็ไล่ไป พี หนึ่ง คือหมู่สาม ไล่ไปเรื่อยๆจน พี หก ก็คือหมู่แปดนะครับ ถัดมากลุ่ม D คือธาตุหมู่สามถึงสิบสอง หรือเรียกง่ายๆว่าจริงๆมันคือกลุ่ม transition นั่นเอง นะ ถ้าลงท้ายด้วยตัว D มันคือโลหะ transition แต่ถ้าลงท้ายด้วยตัว F มันคือกลุ่มที่อยู่ด้านล่างของตารางธาตุนะ ซึ่งกลุ่มนี้เราเรียกว่ากลุ่ม transition ชั้นในนะ หรือ inner transition นะ ตัว F นะ อ่ะ และ ถ้าเราแยกอีกแบบหนึ่งก็คือถ้าเอา S กับ P มารวมกัน เราจะเรียกว่าธาตุกลุ่ม A หรือธาตุ representative ก็คือธาตุกลุ่มหลักนั่นเองนะ S กับ P คือธาตุกลุ่มหลักหรือกลุ่ม A โดยเขาบอกว่าถ้าพิจารณาการจัดเรียงอิเล็กตรอนของธาตุกลุ่ม A จะพบว่า ในแนวตั้งหรือในหมู่เดียวกันเนี่ยหรือ จำนวนเวเลนซ์อิเล็กตรอนที่เท่ากันเนี่ยหมู่เดียวกันเวเลนซ์อิเล็กตรอนต้องเท่ากันเนาะจะมีคุณสมบัติที่คล้ายคลึงกัน นะ ในขณะที่ธาตุตามแนวนอนหรือคาบเดียวกันเนี่ยจะมีระดับพลังงานเท่ากันหรือคาบเดียวกัน นะ ชึบ โอเค ถัดมา ธาตุหมู่หนึ่งนะครับ เราจะมีชื่อเฉพาะว่าโลหะแอลคาไล ธาตุหมู่สองจะมีชื่อเฉพาะว่าโลหะแอลคาไลเอิร์ธนะเอิร์ธก็คือโลกเพราะนั้นหมู่สองค้นพบหรือสามารถหาได้ตามพื้นผิวโลกนะครับ หมู่เจ็ด นะเราเรียกว่าแฮโลเจน แล้วก็หมู่แปดเราจะเรียกว่าแก๊สมีสกุลหรือเรียกว่าแก๊สเฉื่อยเพราะว่าหมู่แปดเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเสถียรแล้วไม่ค่อยอยากทำอะไร นะครับ ถัดมานะ เมื่อกี้พูด S กับ P ไปแล้วถัดมาถ้า D กับ F อ่ะ D กับ F ก็คือกลุ่ม transition เนาะเราจะเรียกว่าเป็นธาตุกลุ่ม B นะกลุ่ม B หรือกลุ่มธาตุ transition ซึ่งถ้าเป็น D นะกลุ่ม D จะเป็น transition ชั้นนอก และถ้าเป็นกลุ่ม F จะเป็น transition ชั้นในนะครับชั้นใน และกลุ่ม F แบบชั้นในเนี่ยมันจะมีแถวบนกับแถวล่าง แถวบนเราเรียกว่าธาตุแลนทานอยด์อยู่คาบที่หกนะส่วนแถบล่างเราเรียกว่ากลุ่มแอคทินอยด์อยู่คาบที่เจ็ดนะครับ ซึ่งนะกลุ่ม A เนี่ยถ้าอยู่หมู่เดียวกันจะมีคุณสมบัติคล้ายกันถูกไหมแต่ถ้าเป็นกลุ่ม transition เขาบอกว่าจำนวนเวเลนซ์อิเล็กตรอนนะของ transition ส่วนใหญ่จะเท่ากับสองนะส่วนใหญ่จะเท่ากับสองและกลุ่มนี้ถ้าถ้าเรามองตามแนวนอนหรือมองในคาบเดียวกันนะมองในคาบเดียวกัน จะมีลักษณะคล้ายคลึงกันนะคุณสมบัติจะคล้ายกัน เพราะนั้นกลุ่ม A คล้ายคลึงตามหมู่ กลุ่ม B คล้ายคลึงตามคาบนะครับแล้วพบกันใหม่บทเรียนหน้านะครับ สวัสดีครับ